สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาใน YouTube แรงบันดาลใจอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้พี่นานาจะมาแจ้งบอกทุกคนที่ติดตามช่องอ่า YouTube แรงบันดาลใจของพี่นานานี้นะคะว่า พี่นานานะอยากที่จะ เปลี่ยนคอนเทนต์ เพราะว่า คอนเทนต์ที่พี่นานาทำอยู่ ปัจจุบันก็คือ เป็นการแชร์ประสบการณ์ในการทำ YouTube นะคะแล้วพี่นานานะก็มาคิดว่าถ้าพี่นานานะ ยังทำแนวทางนี้อยู่พี่นานาอาจจะไม่เติบโตหมายถึงว่ามันไม่เป็นที่ รู้จักหรือไม่ปังไม่ดังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะพี่นานานะเป็นคนพูดไม่เก่งและอีกอย่างหนึ่ง พี่นานาก็เป็นคนมีประสบการณ์น้อยเกี่ยวกับการทำ YouTube ดังนั้นพี่นานาก็เลย อยากที่จะมาเปลี่ยนคอนเทนต์แต่ว่าพี่นานาก็จะพูดคุยเรื่องการทำ YouTube เหมือนกันเหมือนเดิม อาจจะเอาประสบการณ์ของตัวเองมามาคุยเหมือนเดิมถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆก็จะเอามา พูดคุยเหมือนเดิมแต่ก็อยากที่จะเอา เรื่องอื่นมา มาพูดคุยด้วยนะคะ ตอนนี้พี่นานาก็คิดว่าอยากที่จะ รีวิวสินค้ารีวิวของใช้นะคะ เพราะว่าของใช้ในแต่ละวันหรือของใช้ที่เรารู้จัก ก็จะเอามาแนะนำแล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคน รู้นะคะว่า ให้ทุกคนรู้ว่าพี่นานาใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น เรื่องง่ายกว่าที่จะ ทำการสอน YouTube เพราะพี่นานานะเป็นคนพูดไม่เก่งแล้วก็ไม่มีความชำนาญในการ สอนพูดง่ายๆเลยนะคะ มีน้องคนหนึ่งนะคะที่ พูดกับพี่นานาทางหลังบ้านบอกว่าพี่นานานะ ขนาดแรงจะพูดนะยังไม่มี <laughs> ยังหรืออาจจะมาเป็นครูสอนทำ YouTube <laughs> ก็จริงนะคะเพราะว่าการที่เราจะสอนคนทำ YouTube นะอันดับแรกก็คือเราจะต้องมีพลังเสียงพลังเสียงที่ ก้องกังวาน <laughs> หมายถึงว่าเราจะต้องมีกำลัง กำลังเสียงแล้วก็มีประสบการณ์ที่ มากพอสมควรที่จะเอามาสอน อการทำ YouTube นะคะแต่พี่นานานะเป็นคนที่มีประสบการณ์น้อยแล้วก็ความรู้ก็ไม่เยอะอะไรเงี้ยนะคะก็เลยคิดว่าอยากที่จะทำเรื่องอื่นไปด้วยนะคะ การทำคอนเทนต์อื่น นี่พี่นานาก็ยังไม่เคยรีวิวสินค้านะคะทุกคน ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่จะเอามารีวิวนะคะ วันนี้พี่นานานะอาจจะมารีวิว ผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ มีน้องอในช่องเป็น เอฟ ซี ในช่องมาดามบ้านนอกนะคะที่ถามว่า ทำไมพี่นานานาดู ผิวอ่อนกว่าเยาว์ใช้อะไรอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่นานานะ ไม่ได้มีครีมหรือเครื่องสำอางที่มากมายหรอกค่ะ แต่พี่นานานะใช้ใช้อันนี้นะก่อนนอนทุกวันนะคะทุกคน อันนี้นะเป็น น้ำมันมะพร้าวนะคะน้ำมันมะพร้าวจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้นะใช้นานมากใช้มานานแล้วนะคะเนี่ยเกือบปีแล้วค่ะ แต่จะใช้แบบ คือน้อยๆเนี่ยนะคะทุกคนมันก็จะ ทั่วถึงมากเลยจะทาเฉพาะตอนกลางคืน <laughs> เพราะว่าถ้าทาตอน ตอนกลางวันเนี่ยมันก็จะรู้สึก เหนียวนะคะไม่แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เหนียวหรอกค่ะทุกคนแต่แต่ว่า ถ้าทาตอนกลางวันกลัวว่าน่าจะมันเยิ้มอะไรเพราะพี่นานานะไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทาแบบเครื่องสำอางชนิดอื่นนะคะ ก็จะทาแต่ น้ำมันมะพร้าวแบบนี้นะคะตอนกลางคืนนะคะทุกคน ใช้มาแค่ประมาณ ตอนที่ย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะคะ <laughs> นั่นแหละก็เลยซื้อตัวนี้นะคะมามาใช้มาใช้ทาคอแล้วก็ทาผิวก่อนนอนนะคะ พี่นานาก็อายุห้าสิบสองแล้วนะคะแต่ที่ ดูผิวเหมือนเหมือนยังไม่แก่ในบางครั้งนะ พี่นานาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพี่นานาถ่าย รูปถ่ายวิดีโอด้วย กล้อง แอปกล้องนะคะแล้วทีนี้ แต่จริงๆอ่ะพี่นานาก็ใช้น้ำมันมะพร้าวนี่แหละค่ะ <laughs> อันนี้นะคะทุกคนนี่ขนาดใช้มาเป็นปีนะยังไม่หมดเลยนะคะเพราะว่าใช้นิดเดียวนะคะ พี่นานาก็จะใช้ทาเฉพาะหน้าแล้วก็คอเฉยๆนะคะแล้วก็ผิว แบบนี้นะคะทุกคนแต่ต้องทา หลังจากอาบน้ำนะคะ ต้องดูแลผิวพรรณหน่อยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวหน้าร้อนก็ทาได้ค่ะเพราะว่าทาเฉพาะตอนกลางคืนตอนกลางวันน่ะก็ไม่อยากทาเพราะว่าแสงแดดกับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยถูกกันไม่ได้ก็คือเขาก็เคยไปอ่านใน หนังสือหรืออ่านในอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะก็บอกว่า อย่าให้ น้ำมันมะพร้าวกับแสงแดดนี่ปะทะกันเพราะว่าจะทำให้หน้าเรานะเกรียมหรือไหม้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแต่ตอนนี้นะพี่นานาก็ ใช้เฉพาะตอนกลางคืนค่ะ ยี่ห้อนะคะทุกคนอันนี้เป็นยี่ห้อ อ่า เดี๋ยวใส่แว่นตาก่อน เรนี่นะคะทุกคน เรนี่โบโบเทเรโบเทเร เดี๋ยวพี่นานาก็จะถ่ายรูป น้ำมันมะพร้าวนี้ให้ดูนะคะ เพราะถ้า ให้ดูแบบนี้นะ ตัวหนังสือก็จะกลับด้านเพราะพี่นานาใช้กล้องหน้านะคะ นะคะ ใช้ได้นานมาก สงสัยจะใช้เป็นสิบปีนั่นแหละค่ะ <laughs> ค่ะทุกคนคะวันนี้พี่นานาก็ มาแจ้งมาบอกทุกคนนะคะว่าพี่นานาจะเปลี่ยนช่วงนี้นะเป็นช่วงไลฟ์สไตล์หมายถึงว่าทำสารพัดอย่างนะคะ เรื่องการแชร์ประสบการณ์ทำ YouTube นะก็จะแชร์ถ้ามี ข้อมูลข่าวสารใหม่ๆก็จะเอามาพูดคุยให้ทุกคนฟังนะคะแต่ก็จะทำเกี่ยวกับการรีวิวสินค้า นี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ง่ายง่ายมากค่ะ พี่นานาก็เลยจะมาบอกทุกคนนะคะค่ะไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะมาติดตามว่าพี่นานาจะมารีวิวอะไรอีกนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย